โลกุตระนี่มันก็อธิบายยากยาก โลกุตระที่ ประเด็นสำคัญที่ว่าจะ ยังไงชื่อว่าโลกุตระ ก็คือมันสื่อให้คนเข้าใจ ลงไปถึงกิเลส นะลงรู้จักกิเลสแล้วก็รู้จักวิธี ลดละกิเลส นะก็สรุปสั้นๆง่ายๆโลกุตระก็อย่างนั้น วันยิ่งเป็นโลกุตระ การรู้บรรลุ รู้โลกุตระและก็บรรลุธรรมโลกุตระนั้น จึงเป็นคนที่ สูงสุดและจบ จบบรมภาวะสุดยอด ภาวะคือความปรากฏ บรมคือสิ่งที่สูงสุด สิ่งที่สูงสุดของการปรากฏอยู่ในโลก จนที่สุด สลายการปรากฏเป็นศูนย์สุญญตา ศูนย์ไปเลย สิ่งที่ชื่อว่าจิตนิยาม สิ่งที่ชื่อว่ามี ดินน้ำไฟลมมันก็มี แต่มันก็ไปตามยถากรรมของพลังงานของโลก เกิด เปลี่ยนแปลงเป็นดินน้ำไฟลมมันก็เปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงเป็นดินน้ำไฟลมของมันไปขยายไปก็เป็นมหาภูตรูป จนกระทั่งมันมีเชื้อของชีวะเกิดมาคือพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพีชะขึ้นมาก่อน เป็นพีชะมีสัญญากับสังขาร ไม่ทุกข์ไม่สุขไม่บาปไม่บุญ จนสุดท้ายเจริญมาเป็นจิตนิยามมีสุขมีทุกข์มีบาปมีบุญมีกรรมมีวิบาก และมีการสลายเลย ผู้ที่บรรลุอรหันต์แล้วเนี่ย ยังอยากอยู่ เป็นจิตนิยามไปอีกนานเท่านานเนี่ยเชิญนะ อย่างอาตมานี่เป็นโพธิสัตว์รู้แล้วอ๋อ อยู่ไปก็วนเวียนอยู่เท่านั้น คือเวทนา มีความรู้สึกสุดท้ายมันก็สุขก็ทุกข์ และก็อยู่เหนือสุขทุกข์ ทำจิตวิญญาณของเรา ไม่สุขไม่ทุกข์แล้ว หมดโง่ ฉลาดสูงสุดละ เพราะชีวิตจะอยู่ไม่มีอะไรเลย ชีวิตของพระอรหันต์พระโพธิสัตว์ ที่มีจิตวิญญาณเป็นตัวเจ้าเรือน เป็นตัวพระเจ้าของตนเองเนี่ย ก็สามารถจะบัญชา บัญชาตนเองเนี่ยให้เป็นประโยชน์แก่คน ถ้าจะอยู่ไปอีกก็มีแต่ประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์ก็ จริงๆมันเบื่อเลย <laughs> มันก็เบื่อแล้วว่าโอ้โหทำมากี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติแล้วก็สร้างแล้วประโยชน์ แล้วก็รู้วิธีจะสลายตัวเอง สลายธาตุรู้สึกธาตุจิตธาตุเวทนา ธาตุวิญญาณธาตุรู้สึกเนี่ยกลายเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย มันก็ไม่มีอะไรมีดินน้ำไฟลมแล้วก็กลายมาเป็นชีวะมาเป็นพืชแล้วก็มาเป็นจิตนิยามแล้วก็อยู่นานโง่ซะนาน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 ไม่รู้กี่ล้านล้านชาติ ก็จะมารู้เป็นอรหันต์พระพุทธเจ้าค้นพบว่าเรียนรู้ตรงนี้ตีกรอบเข้ามาให้รู้อรหันต์เนี่ยนะ แล้วก็จะสลายจิตนิยามของเราเป็นดินน้ำไฟลมไปได้ เพราะงั้นอาตมารู้อย่างนี้ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เอามาให้พวกเรารู้ พอรู้แล้วก็ทำจิตของเราบรรลุ ก็ที่ กรอบที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นคืออรหันต์ให้ได้ นะอรหันต์คืออรหัตผล โสดาบันอรหัตผลรอบแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิทาคามี อรหัตผล รอบที่สองเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อรหัตผล สูงขึ้นไปเป็นรอบที่สามเป็นอนาคามี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อย อันตะอรหะไม่ลึกลับ อรหะเป็นสิ่งไม่ลึกลับ รู้แจ้งจบ อรหันตะ อันตะคือ จบสุดสิ้นสุด สูงสุด ไม่ลึกลับแล้ว ที่ไม่ลึกลับก็เพราะว่า จิตวิญญาณนี่มันลึกลับเทวนิยมเขาลึกลับอยู่เลย แล้วก็ก็บอกใครสร้างจิตวิญญาณพระเจ้าแล้วพระเจ้าอยู่ไหนลึกลับ ไม่รู้แต่ของพระเจ้าหมดความลึกลับเลย เพราะจิตวิญญาณของศาสนาพุทธ ไม่ขึ้นกับพระเจ้าตายแล้วก็จะต้องไปอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าจะบัญชาไม่เราบัญชาเอง ถ้าเรามีวิชาสลายได้สุดยอดเลยแล้วก็พิสูจน์ยืนยันได้เป็นวิทยาศาสตร์ นี่คือ สุดจบแล้วไปจบกันที นี้สำหรับวันนี้ยี่สิบนาฬิกาแล้ว Go to bed
อะไรนะ